<coughs> สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวส่า ฤทธิ์ครับ คลิปนี้มาขุดมันนะครับ พา 6040 มาขุดมัน เจอปัญหาแล้วครับ ยางรั่ว ก็ยางใหม่นะครับ ยางสงสัยเป็นยางติดดอก ซื้อมาใหม่ แต่ว่าถืกแค่อันเหง้ามันซื่อ เสียบซื่อก็ทะลุนะครับ มันสังเกตเห็นบ่ เป็นยางหนา เป็นยางติดดอกเอา เสียเลยครับ เพิ่งซื้อมาได้ประมาณ 2 เดือนนี่ครับ ต้องว่า โอ้ บ่คุ้มครับ ราคา 3-4 พัน 4,000 กว่า ซื้อมาคู่หนึ่งนะครับ ยางหนา <coughs> ขอบ 22 9.5 นะครับ 22 บ่ไหวครับ ต้องได้เอิ้น MU57 มาขุดให้ มาขุดแทน นี่ครับ เสียเงินอีกแล้วครับ นี่แหละครับ การรับจ้างก็ดี มันก็บ่ได้ เขาเอิ้นหยัง เพอร์เฟกต์ตลอดนะครับ มันก็ต้องมีปัญหา ลางเทื่อมันต้องเว้านะครับ เว้าให้คนว่าจ้างฟังแหน่ ปัญหาจั่งซี้มันมาแล้วเฮาก็เสียหลายนะครับ มันบ่คุ้ม ลางเทื่อก็ดี มันถืกงานหน่อยๆ เนี่ย ลางเทื่ออยากจ้างก็อยากจ้างถืกนะครับ เดี๋ยวครับ ไปต่อ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหัวมัน มันเดือน 6 นะครับ ปลูกช่วงพฤษภาปีที่แล้วเนาะ เป็นมันเดือน 6 เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหัวมันเนาะ เป็นจั่งใด แต่ช่วงนี้บ่งามปานใดครับ ข้อเสียซุมหน้าทางนี่เพิ่นเอามันเน่ามาปลูกเนาะ มันที่เป็นหัวมันเน่า เอามาปลูก กับผมบอกแล้วว่ามันบ่ผ่าน มันเน่านี่ มันเน่ากับมันอ่อนนะครับ สังเกตดีๆ มันจะบ่ให้หัวดีปานใดครับ หัวมันนะครับ ก็ถือว่าก็โอเคเนาะ ระดับหนึ่งนะครับ ดินบ่นั่นปานใด เหง้างามก็งามแม่นบ่ครับ หัวมัน สุดยอดครับ สุดยอดหัวมัน <laughs> กับบางต้นคือกันล่ะครับ แต่ก็ไซส์แบบโอเคครับ เห็นบ่ มันเดือน 6 นะครับ โอเคบ่ ระยะปลูกก็ประมาณ 80 นะครับ อยู่ประมาณ 80 90 ตายแน่นะครับ จั่งว่าเถียงกับเจ้าของสวนเพิ่น คันเจ้าเอาเข้ากว่านี้นี่ มันสิบ่ได้ลักษณะนี้นะครับ มันสิหัวน้อยกว่านี้ คันปลูกระยะนี้ขึ้นไป ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่งหม่องดินงามๆ แหน่หน่อยนะครับ พาไปเบิ่ง นะครับ แปะหัวบ่ทันขุด นี่ก็สุดยอดด้วยกันล่ะ เบิ่งเอาโลดนะ เพราะมันพยายามนะครับ อย่าให้ต่ำกว่า 80 เซนเนาะ ปลูกมันนี่ คูใหญ่โลดครับ ให้มันคูใหญ่เลย เพราะว่าเนื้อที่มันหลาย มันก็ได้หัวหลาย ได้หัวใหญ่นะครับ เนื้อที่หน่อย มันก็ได้หัวหน่อย โอ้ย ได้หัวน้อยนะครับ มันก็สิหัวบ่ใหญ่ เพราะว่าพื้นที่มันหน่อยนะครับ อย่าบอกว่าหลายต้นหลายหัว มันนั่นน่ะเด้อครับ มันมีข้อเสีย คันว่าหลายต้นหลายหัว แล้วเหง้าก็เหง้า มีแต่หัวส่ำโปรตีนนี่ มันก็สิคุ้มได้จั่งใดครับ แม่นบ่ เขาเพิ่นปลูกถี่หลาย ต้นงาม เดี๋ยวเห็นนี่วาย พญามันแล้วเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่ามันแย่งแสงแดดกัน มันก็ขึ้นต้นเบิดแม่นบ่ครับ มันถี่หลายก็ดี มันห่าง เจ้ามันห่าง มันเบิ่งกระโจดกระเจด เบิ่งห่างแหละ บ่เป็นตาได้มันนะครับ แต่ผมก็ว่าสุดยอดนะครับ ปลูกห่าง อย่างที่ให้มันได้ 80 เซนขึ้นไป ต่อต้นเนาะ ต่อทู่คู่หนึ่งนี่ ไปหา 120 นะครับ อย่าเกินหั้นซะ มันสิน่าเกลียดโพด คันเกินหั้นครับ เบิ่งหัวมัน ไซส์ใหญ่ครับ เห็นบ่ มันมีข้อถกเถียงครับ กับคนเฮ็ดมันก็ดี บางคนว่าปลูกถี่ได้หลายหัว มันก็แม่นอยู่ดอกครับ ได้หลายหัว แต่ว่าหัวน้อย แม่นบ่ หัวน้อย น้ำหนักน้อย ลางเทื่อได้เหง้าละโลหนึ่ง แต่ว่าหัวมันเป็น 20 30 พู้นนะครับ หัวเท่าโปรตีนนี่ เท่าโปรมือนี่นะครับ มันถี่หลายก็ได้ อยากแนะนำนะครับ อย่าเน้นจำนวนนะครับ ให้เน้นปริมาณ ของพวกนี้มันขายกิโลนะครับ มันบ่ได้ขายจำนวน เขาชั่งกิโลขายนะครับ เขาบ่ได้นับหัวขาย ฝากไว้นะครับ ฝากให้เกษตรกรเฮ็ดมันคิดแหน่จักหน่อยนะครับ ก็บ่ได้ว่าเก่งดอกครับ แต่ก็ลางเทื่อก็อยากให้เปลี่ยนแปลงไปพัฒนา ลองเบิ่งไปนำนะครับ ในการเฮ็ดก็ได้ บ่แม่นว่าแฮงถี่มันได้แฮงยัดเข้าไป ให้มันถี่ให้มันได้หลายขึ้นไปเรื่อยนะครับ สังเกตคูมันนะครับ มันใหญ่นะครับ พอผมยกให้หลานนะครับ หลานเพิ่น หลานมาเฮ็ด ยกให้หลานให้คูใหญ่ไปเลยนะครับ มันก็สิได้หัวตามที่เฮาเห็นนี่แหละครับ หัวใหญ่ แต่นี่ข้อเสียก็คือยังถี่อยู่ครับ เห็นบ่ มันก็มีตัวถี่ ประมาณ 60 เซนเนาะ คันบัก 8 เมตรนะครับ คันยั่งเม็ดได้นี่ หัวนี่ก็สิสุดยอดนะครับ หัวงาม มันก็มีเห็นบ่ครับ 50 60 เซนก็มีปนมานำ คันถี่กว่านี้ก็ลักษณะหัวก็สิบ่ได้เป็นจั่งซี้เด้ครับ บาดถี่กว่านี้นะครับ ร่องน้อยกว่านี้นะครับ ลักษณะหัวก็สิบ่ได้จั่งซี้บาดนี้ครับ ต้องเข้าใจนำว่าพื้นที่นะครับ ที่หัวมันไปน่ะ มันไปได้ส่ำใดนะครับ บ่แม่นว่าปลูกถี่หัวมันก็สิเบ่งให้มันใหญ่ขึ้นมา มันคงสิเป็นไปบ่ได้ครับ เพราะว่าเนื้อที่มันบ่ให้เนาะ เห็นบ่ครับ หัวมันใหญ่ยาวครับ เห็นบ่ อยากฝากนะครับ ลองเบิ่งก็ได้ครับ คันไผบ่ทันเชื่อนะครับ อยากให้ลองเบิ่งในการเฮ็ดมันเนาะ นะครับ บ่เน้นต้นหลาย คูน้อยๆนะครับ จีมกันอยู่ คือหัวจิงไคนี่ มันก็เป็นไปบ่ได้ มันสิให้หัว คำนวณพื้นที่ครับ เราต้องคำนวณพื้นที่ต่อต้นต่อหัว อยากได้หัวใหญ่ เราก็ขยายพื้นที่บริเวณรากมันให้มันกว้างขึ้นนะครับ อยากให้หัวน้อยก็ปลูกจีมกันคือ 10 เซน 10 เซนนี่ก็ได้หัวน้อยครับ หัวหลายนะครับ แต่ถามว่าเขาซื้อหัวบ่ครับ เขาซื้อจำนวนหัวบ่ หรือเขาซื้อน้ำหนักกิโลนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ มันก็เว้าบ่ได้นะครับ ก็อยากให้คนใกล้ชิดเฮานี่ล่ะเฮ็ดนะครับ ลางเทื่อมันก็ต้องมีการถกเถียงกันตามภาษาเนาะ ความเชื่อนะครับ แต่คันก็เว้าถึงที่เห็นอยู่นี่ คันปลูกถี่กว่านี้คงสิบ่ได้รูปลักษณ์แบบนี้ ลักษณะแบบนี้นะครับ ในการเฮ็ดมัน ยกคูให้เพิ่นใหญ่กว้างนะครับ ป้านเนี่ย หัวมันก็ได้ไซส์ที่ใหญ่นะครับ ไซส์งาม คูแหลมๆ น้อยๆ คาศอกนะครับ คืบหนึ่ง คูมัน มันสิไปไสครับ หัวมัน คำนวณแบบนั้นนะครับ มันคงสิบ่ดักดิ่งลงขี้ดินเลิกนะครับ มันก็แผ่ออกข้างแม่นบ่ หัวมัน ลักษณะหัวมัน มันบ่ได้ดักไปลงดินลงเลิกนะครับ มันบ่ได้ดิ่งลงเลิกนะ หัวมัน ลักษณะหัวมัน มันแค่บานออกข้าง เนื้อที่หลาย มันก็ได้หัวใหญ่ หัวงามนะครับ เนื้อที่น้อย มันก็ได้หัวน้อย ต่อให้มันดกเท่าใดมันก็ได้น้อยคือเก่าครับ และน้ำหนักต่อเหง้าต่อหัว มันก็หนีกันครับ มันบ่แม่นว่าหัวหลายแล้วมันสิได้น้ำหนักหลาย คันหัวหลายแล้วหัวใหญ่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันจะใหญ่ไปได้จั่งใด ในเมื่อพื้นที่มันบ่ให้นะครับ พื้นที่มันน้อย นี่แหละครับ ฝากไว้สำหรับคนเฮ็ดมันนะครับ บ่าวส่า ฤทธิ์นะครับ ฝากติดตามให้แหน่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ